ผมว่าไม่เกิน 15 นาที เราจะลองโปรแกรมง่ายๆ สุดๆนะฮะ เป็นพื้นฐานการเคลื่อนที่เลยนะครับ พื้นฐานการเคลื่อนที่ของหุ่นนะฮะ คือตัวหุ่นเดินตามเส้น ตอนนี้ ตัวที่เป็นพวกเซ็นเซอร์พวกอะไรทั้งหลายเนี่ยโอเคให้รู้ว่ามันใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา calibrate ที่หลังกันนั้นจะเรื่องใหญ่นิดนึงเดี๋ยวจะทำหลังคาบนะฮะแต่ตอนนี้เราจะเอาตัวง่ายก่อนก็คือหุ่นเดินตามเส้นนะฮะหุ่นเดินตามเส้นเนี่ยถ้าเราดูตาม concept นะครับ เอา ง่ายๆตรงไปตรงมาเรา control มอเตอร์ได้มันหมุนซ้ายหมุนขวาได้ให้มันหยุดได้อะไรได้นะฮะมีตัวที่ใช้วัดเส้นอยู่นะฮะมี 3 ตัวก็จริงแต่เราตอนนี้หลักๆเราใช้ 2 ตัวข้างหน้าคือซ้ายขวา แล้วเมื่อกี้เท่าที่ test ไปแล้วเนี่ยนะฮะเรา test ไปทุกตัวแล้วใช่ไหมถ้ามันอยู่บนเส้นมันจะดับถูกไหมฮะถ้าไม่อยู่บนเส้น ถ้าอยู่บนพื้นแต่ไม่ใช่เส้นมันจะติด ก็คือใช้ get left eye get right eye ได้นะฮะคราวนี้ดูพฤติกรรมมันว่าเราอยากจะให้มันทำยังไงเมื่อเจอเส้นนะครับ นี่คือเส้นนะฮะสมมติเส้นโค้งนี้แหละ ตัวนี้ หุ่นยนต์อยู่แบบนี้นะครับ เส้นตรง ตอนนี้หุ่นยนต์เราวิ่งมาอย่างนี้นะลักษณะแบบนี้นะฮะกำลังคล่อมเส้นอยู่นะครับ สมมุติว่าคล่อมเส้นอยู่ มันก็ควรจะทำไงต่อครับควรจะวิ่งตรงหรือเป๋ซ้ายเป๋ขวาควรจะวิ่งตรงใช่ป่ะโอเค make sense นะฮะคราวนี้ถ้ามันวิ่งไปมอเตอร์มันสั่งให้วิ่งตรงมันก็ไม่ตรงหรอกนะครับมอเตอร์มันไม่ มันคนละตัวกันนะฮะงั้นก็จะมีการเป๋ไปประมาณนี้ ถ้าเป๋ไปแบบนี้ ตาขวาอ่านได้ค่า ขาวนะฮะคือได้ค่า1นะฮะตาซ้ายอ่านได้ค่าดำคือได้ค่า0ค่า false นะฮะ ควรจะวิ่งไงดี
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายนะฮะควรจะเลี้ยวซ้ายก็คือเป๋ซ้ายนะฮะเป๋ซ้ายในที่นี้ก็ทำได้หลายท่าแต่ท่าที่เอาแบบ รุนแรงหน่อยก็คือหยุดล้อซ้าย หยุดล้อซ้ายหมุนล้อขวา นะฮะถ้ามันกลับกันนะฮะก็คือไอตัวนี้มันเป๋ กลับด้านกันอย่างนี้นะฮะ กลับด้านอย่างนี้ ตาขวาเจอสีดำตาซ้ายเจอสีขาวนะฮะ ซ้าย true ขวา false ก็ต้องหยุดล้อขวาหมุนแต่ล้อซ้าย เห็นนะตอนนี้ครบหมดยัง ตาขวาตาซ้าย 0 0 0 1 1 0 1 1 2 2 4 4 4 2 4 4 นะฮะมีอยู่ 4 มีอยู่ 4 รูปแบบที่เป็นไปได้ใช่ไหมฮะ ถ้าเจอขาวทั้งคู่วิ่งตรง เจอขาวด้านหนึ่งดำด้านหนึ่งให้หมุนล้อขาว นะฮะ หมุนล้อขาวมันก็จะกลับเข้าเส้นถูกไหมฮะ ถ้าเจอดำคู่ แล้วแต่เราละ แล้วแต่เราแล้วนะฮะ เจอดำคู่เนี่ยมันจะมาเจอได้ยังไงนะฮะ ถ้าเป็นเส้นตรงพวกนี้ไม่น่าจะเจอนะฮะ แต่ถ้าเป็น ไอ้นี่ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ มันเจอดำคู่ได้ วิ่งมาปั๊บนี้นะฮะ วิ่งมาถึง เจอสี่แยก อย่างเงี้ยดำคู่ แล้วแต่เราจะเขียนนะฮะ อาจจะให้หยุดนิ่ง ถ้าอยากจะให้เลี้ยวขวาทำไง ก็คือถ้าเจอดำคู่ก็ทำเสมือนว่า อย่างตรงนี้เจอขาวใช่ไหมฮะ ก็คือหมุนล้อขวาไปไม่ใช่หมุนล้อซ้ายไปมันก็จะโค้งขวา นะฮะ อ่ะ ตรงนี้ concept ทั้งหมดนะฮะ เขียนเป็นโปรแกรมตัวอย่างให้แล้วนะฮะ โปรแกรมดูง่ายๆมากๆนะครับ เดี๋ยวอยากจะให้ลอง run โปรแกรมนี้เลยนะฮะ แล้วก็ลองวิ่งตามเส้นเลยนะครับ ให้มันวิ่งได้นิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ทานข้าวกัน แล้วทานข้าวเสร็จเดี๋ยวกลับมาลองให้มันเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตามในจุดที่มันหยุดแบบนี้ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวลองเปิดโปรแกรมนี้ดูนะฮะ โปรแกรมชื่อ Track Line โปรแกรมชื่อ Track Line นะฮะ เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างอยู่ใน KU Robot นะครับ เห็นไหมเอา track line ใส่เข้าไปนะฮะ ตอนนี้ทำแค่หุ่นตัวเดียวนะฮะ เราจะยังไม่ใช้หุ่นอีกตัวนะครับ เราจะรันทั้งสองตัวก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ File example CoRobot track line เฉยๆนะฮะ ตัวอย่างก่อนสุดท้ายตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะใส่โปรแกรมเข้าไปดูนิดนึงนะฮะ สังเกตว่าโปรแกรมมันจะค่อนข้างตรงไปตรงมานะฮะ ตาม logic ที่เราคิดกันตะกี้เลยนะฮะ Setup ไม่มีอะไร Setup ก็คือแค่ CoRobot init นะฮะ เซตฮาร์ดแวร์ให้ครบถ้วนนะครับ ตัวที่เป็นหัวใจสำคัญเราคือตัว loop นะฮะ loop ของเรามีแค่นี้จริงๆ ตรงนี้จริงๆควรจะเป็น bool นะฮะ แต่นี่เขียนค้างผิดเอาไว้นะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เก็บตาซ้ายมา เก็บตาขวามานะฮะ เพราะเดี๋ยวจะใช้หลายรอบ เก็บใส่ตัวแปรไว้นะฮะ แล้วตรงนี้เช็คเลย ซ้ายคู่ขวาจริงทั้งคู่ก็คือเจอขาวคู่ เจอขาวคู่ ตรงตรงนะฮะ สั่ง set left motor forward คือเดินหน้า cruise speed พอดีตั้งเป็นค่าคงที่เอาไว้ข้างบนนะฮะ ตั้งไว้ที่ 50 ก็คือ 50% วิ่งเร็วประมาณ 50% ของที่มันทำได้นะฮะ scroll ขึ้นไป ตรงนี้นะฮะ ผม set cruise speed ไว้ที่ 50 นะฮะ งั้นตรงนี้มันก็จะ วิ่งคู่นะฮะซ้ายขวาวิ่งคู่ไปก็คือมันวิ่งตรงแต่มันก็เป๋อยู่ดีนั่นแหละงั้นถ้ามันมา ชนสีดำชนนะฮะสีด้านซ้ายชนสีดำก็คือ not LT เป็น false ไปใช่ไหมมันก็จะ ปัดซ้ายนะฮะก็คือต้องหยุดมอเตอร์ซ้ายแต่มอเตอร์ขวา มันก็จะโค้งซ้ายออกไปนะฮะทำนองเดียวกัน ถ้าตาซ้ายเห็นสีขาวตาขวาเห็นสีดำนะฮะเคสนี้ ก็ต้องให้มันโค้งขวาคือหมุนล้อซ้ายแล้วหยุดล้อขวา และสุดท้ายตรงนี้ถ้าเจอดำทั้งคู่เจอ ตอนนี้คือสั่งหยุด ก็คือหยุดมอเตอร์กึกกึกเลยนะฮะ โอเคทำแบบนี้เดี๋ยวลอง test ดูว่าได้ตามนี้จริงหรือเปล่านะฮะแต่จะขอฝากการบ้านไว้หลังทานข้าว ถ้าเจอสี่แยกลองให้มันเลี้ยวขวาแทนที่จะหยุดนะฮะตอนนี้เอาตามนี้ก่อนนะฮะลองให้มันวิ่งได้ก่อนแต่ว่าถ้าลอง test นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวทานข้าวได้เลย ควรจะวิ่งอย่างนี้นะฮะแล้วก็เจอสี่แยกเมื่อไหร่ก็หยุด 50% วิ่งค่อนข้างช้าเหมือนกันนะฮะ แชร์สนามกันนะฮะ ถ้าเจอขาวขาวทั้งคู่มันทำอะไรนะฮะ เจอขาวขาวทั้งคู่วิ่งตรงนะครับ งั้นถ้าเปิดหุ่นไว้เผลอวางบนโต๊ะ ฆ่าตัวตายเลยนะฮะ ระวังด้วยกันนะปิดเครื่องทุกครั้งนะครับ